ตลาดกลางคืนไต้หวันที่สายกินต้องมาโดนค่ะ ตลาด Raohe Night Market มีของกินนะคะ ตั้งแต่หน้าทางเข้านะคะ แล้วก็ยาวไปเลยของคาวของหวานนะคะ
ทั้งค่ะ
มีให้เลือกกินเยอะมากเลยค่ะ เราประเดิมด้วยถังหูลู่ค่ะ
ค่ะ
ไม้ละ 60 ดอลลาร์ไต้หวันค่ะ ก็ประมาณ 66 บาทไทยสำหรับราคาอาหารที่นี่นะคะ
สำ
ถือว่าไม่แรงมากนะคะร้านที่มีเยอะมากที่สุดนะคะ
ร้าน
ก็เป็นเนื้อย่างหั่นเต่าเนี่ยแหละค่ะมีอันนี้นะคะ
แล้วก็
feel เหมือนฮอทดอกย่างค่ะพันเบคอนมีทั้งหมูมีทั้งไก่ใครที่ชอบกินนะคะ
ไก่
เป็นสายกินนะคะ เดินตลาดนี้นะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยค่ะดูคลิปกันไปยาวๆเลยละกันนะคะพูดถึง
ดู จะมา
culture คนไต้หวันกันนะคะไต้หวันนะคะ
ที่ไต้
พื้นที่สาธารณะนะคะ สะอาดมากๆเลยค่ะเขานะคะไม่กินน้ำแข็งกันนะคะเวลาซื้อน้ำนะคะเขาก็จะถามว่าเอาน้ำแข็งหรือเปล่าอย่างเรานะคะ
ที่บ้าน เวลา เปล่า
เคยซื้อน้ำส้มปั่นนะคะเขาก็ถามว่าเอาน้ำแข็งหรือเปล่าแล้วน้ำแข็งที่เขาให้มานะคะ
แล้ว
ก็ไม่ใช่น้ำแข็งก้อนเลยนะคะ ก็คือเป็นน้ำแข็งปั่นอีกทีนึงค่ะเวลาซื้อของนะคะเขาก็ไม่ค่อยให้ถุงกันแล้วนะคะ
เวลา
ก็คือถ้าเกิดอยากได้ถุงนะคะ ก็ต้องซื้อค่ะ แต่อย่างพวกอาหารเนี่ยเขาก็ยังใส่ถุงกันอยู่นะคะสื่อสารนะคะ
ส่วนการ
คนไต้หวันก็ยังไม่ได้ใช้ภาษาสากลนะคะ ในการสื่อสารพอที่จะสื่อสารได้เป็นคำๆเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ
แต่ก็พอ
ส่วนมากนะคะ เป็นภาษาจีนฮกเกี้ยนนะคะ แต่สำเนียงไต้หวันค่ะซึ่งเรานั้นก็ฟังไม่ออกค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าไต้หวันนะคะ เป็นประเทศที่เที่ยวง่าย การคมนาคมก็สะดวกนะคะ
ค่ะ
เดินทางด้วยบัสนะคะ หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินค่ะ โดยใช้บัตรบัตรเดียวนะคะ
ค่ะ
ก็คือ Easy Card จ่ายได้ทั้งค่าเดินทางนะคะหรือร้านสะดวกซื้อนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่เขาสามารถใช้ Easy Card ได้หมดเลยค่ะถ้าเกิดว่าเป็นร้านอาหารนะคะ
แต่ถ้า
หรือว่าตลาดนะคะ แนะนำนะคะ ก็ให้พกเงินสดเนี่ยแหละค่ะ สะดวกที่สุดมาตลาดนะคะ
มาเลย
ถ้าเกิดว่าเจอน้ำปั่นน้ำส้มคั้นอะไรพวกนี้นะคะ สามารถกินได้แล้วก็อร่อยด้วยนะคะราคาก็ไม่แรงนะคะ
รัก
น้ำส้มแก้วนี้นะคะ 50 ดอลลาร์ไต้หวันจะบอกว่าน้ำพวกนี้นะคะ
และค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำส้มชากาแฟเขาใส่มาเต็มแก้วค่ะ
เขาคะ
น้ำแข็งน้อยมากบ้านเราเนี่ยน้ำแข็งอะต้องเต็มใช่ไหมคะ
คืออย่าง
เต็มสุดเลยนะคะ แล้วก็น้ำน้อยมากดูด3ทีก็หมดใครที่กำลังจะมีแผนมาไต้หวันนะคะ
แล้วค่ะ
ก็ save คลิปนี้ไว้ได้เลยนะคะ ไปเที่ยวที่ไหนอีกจะไปกินร้านไหนนะคะ
จะไป
ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์อย่าลืม save คลิปเก็บไว้ดูด้วยนะคะกลางคืนไต้หวันค่ะ
ตลาด